แม่เมื่อคืนฝันว่าอะไรแม่
ขอบคุณดาวสองร้อยดวงนะคะ
แม่เมื่อคืนฝันอะไร ฝันว่างูรัด โอ้โหอนาคอนด้าหรือมั้ง
ฝันว่างูมีหก
อะไรแม่ ฝันว่ามหาลัยอั้น แววตาไม่ใช่
หลอกไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวดูสิ เอามาสองใบ ฝันว่าอั้นให้ตังค์ เนี่ยเดี๋ยวให้ให้ตังค์เนี่ยเอาไปตังค์เนี่ย คุณแม่ถือไว้หนูจะดึง เอาทำเองก็ได้มา
อันเอ้ยขายหมดแผงแล้วมั้ง
อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะเลขไหนถูกตาต้องใจ
ปีนดิพี่ปัง
แม่ไปเลือกสิผมใช้สมาธิอยู่แม่โอ้โห
เก้าอี้เขาจะหักเอา แม่ก็เนาะ
แม่เอากี่ใบ ใบเดียวนะใบเดียวนะ
ขึ้นกองฟางไงลูก
ตัวที่หนึ่งนะ ได้ ถ้าถูกเราเป็นญาติกัน รางวัลที่หนึ่ง ตั้งใจสิโอ้โห
ลอตเตอรี่กัน ลอตเตอรี่ขายดีแม่อ้อยไปแล้ว
อ่ะแม่อ่ะ
ไปแล้วเอาแล้วเดี๋ยวแม่อ้อยให้ดึง
ถ้าถูกติดต่อต่อค่ายเลย สิบใบ นี่ไม่ต้องร้องเพลงกันแล้วมั้งดูทรงเนี่ยขายขายหวยนะ
เดี๋ยวจะไปเอาลอตเตอรี่มาให้อันขายบ้างวะ
เอามานี่
ดีงาม
เอาแม่จับสิจับจับ
แม่ไปซื้อลอตเตอรี่ดิ
จับสิ พันหนึ่งใครเป็นเจ้าของของตลับนี้ครับ
ตลับ
เอาคน หาข้าวหัวคิวนะ
ใช้คำว่าตลับ
อ่ะพันหนึ่งให้เขาเนาะ นี่ใบใบเท่าไหร่นะแม่ ใบละร้อยนะสิบใบเอาละไอ้ต่อมาช่วยหยิบนี่มาดิ
สงสัยวันนี้จะยืดเยื้อนะ
อ่ะศูนย์สองเอาไม่ต้องร้องเพลงกันแล้วล่ะมา
เออ
อยู่ไหนมองไม่เห็นมองไม่เห็น อ่ะศูนย์สองอ่ะ ใบละใบเท่าไหร่ใบเท่าไหร่จ๊ะ ใบละร้อยนะอ่ะโอเค
ขายไปจ้าขายไปจ้า
อ่ะเอาไปให้เอาให้แม่นา ให้ให้แม่แม่อ้อยเอาไปจ่ายตังค์กับเจ๊คนนี้นะครับ สิบใบ
ตำรวจจับขายเกินราคา
เอาแม่ไอ้เอาไปหยิบกันเลยไป อ่ะเอาไปจุเอาไปให้เขาไปเอาไปหยิบไปแล้ว หนูจะเลือกร้องจะเลือกร้องเพลงแล้วนะ จริงๆบอกให้ เพราะว่าทุกคนจะซื้อหมดเลยอ่ะ จริงๆชีวิตหนูไม่เคยเคยถืออย่างนี้เลยนะ ถือแล้วก็รู้สึกดีเหมือนกัน ฮะ ใบหนึ่ง
เอาแล้วอาชีพใหม่
โอ้ปวดหัวปวดหัว ปวดหัวเนี่ยเมื่อวานก็ไม่นอนเนี่ย ให้แม่ให้ให้แม่อ้อยก่อน
ลูกเทวดาปวดหัวไม่ได้นะจ๊ะ
ฮะ คนขายตอนนี้ต้องตาบอด ไปไปไปเอาสายตาสั้นแล้วกันแม่ แม่เอากี่ใบนะสิบใบ สองไอ้สองใบ ทำไมมันขาดเงี้ยเราดึงผิดผิดถูกถูกนะ อ่ะโอเคโอเค สี่ หก อ้าวแปดเจ้าของหนูว่าหนูว่าเงินไม่ครบอ่ะจริงๆจริงๆนะสองสี่หกแปดแล้วอ่ะสิบเอาไป ขาดทุนนะหนูบอกให้เพราะว่าหนูหยิบมั่ว ไปที่ล่วงอ่ะ อ่าแม่ไปพันหนึ่งของเขาให้มาเอาตังค์ให้เขาเตี้ยวตังค์ให้เขา
ใจโอ้ใจเย็นดิลูก ไอ้ต่อมันก็ลนแล้วเนี่ย
เท่าไหร่แล้วเนี่ย สองสี่หกแปดสิบ
ต่อมันลนแล้วเว้ย
อ่านี่เอาแม่เอาไปสี่
มาแล้ว อันนี้ อันนี้เนื้อ อันนี้หมูจำไม่ดีนะ
นะ สองร้อย
อย่าพลาดนะ อย่าพลาดนะ
เขาบอกว่า
ที่เหลือเพลงที่เหลือตัดทิ้งให้หมดเลยไม่ต้องแล้ว
เขาบอกว่าชมพูหมู
ชมพูเนื้อ
ไม่เอาอันนี้ไม่ไม่ได้เอามาแม่ร้อยนึงเอามาเพิ่มร้อยนึงเท่าไหร่
ไปถามแม่หมอ ฟ้าเนื้อชมพูหมู
ครบแล้วแม่อย่าโกงสิ
ใครบอก
แม่หมอบอก
เอาเพิ่มอีก
คนละเท่าไหร่
อ่ะ
ไปถามแม่หมอนั่งอยู่นั่น
เพราะว่าเป็นคนชอบสีชมพูแต่กินไม่ได้
อ่ะพอ เอาไปให้เขา สองใบของใครครับเอาไปตังค์ให้เขา
แม่หมอก็จำไม่ได้กินไปเถอะ ไม่ไม่เนื้อจริง
แม่ว่าหนูเหนื่อยไหม
แล้ว
ใครใครของใครเนี่ยของใครสองร้อยเมื่อกี้
แล้วไงถึงหลงเนี่ย
แล้วนี่ของใครแม่ให้ใคร
ไม่ได้นึก
แม่ให้เขาไปได้ไงสองร้อยอ่ะ
โอ้ยอยากซื้อลอตเตอรี่สักสิบใบอ่ะ
โอ้โห ปวดหัว
จะไปยังไงวะเนี่ย
ไม่มีเขาให้ร้อยหนึ่งทำไมเนี่ยของใครเนี่ย แม่ให้ใครแม่ให้เขาไปแล้วไงเมื่อกี้สองร้อยอ่ะ ยังไม่ได้ให้แล้วเมื่อกี้ของใครสองร้อยอ่ะ
ขับขับไม่ไหวนะคะ หน้าเวทีอ่ะ
ของใครอ่ะ เห็นไหม แม่เตรียมตัวขาดทุนขอบคุณครับ ให้หนูร้อยหนึ่ง ยังไงอ่ะมันเป็นยังไง ขอบคุณครับแม่ อ่ะใครใครจะอดิตดิบเองเลยไหม
เลิกขายเลิกขาย
ขอบคุณครับ อะไรนะฮะ ให้ป้าสองร้อย ของใครแม่
เลิกขาย
อันนี้เงินใครบ้างเนี่ย เงินใครเงินใครบ้างแล้วได้ไปยังหนูก็ไม่รู้เนี่ยได้ไปยัง
เลิกขายเลิกขาย
เก็บหมดเลยนะงั้นน่ะ เอาไปให้เขา เพราะฉะนั้นแล้วก็เสียเสียขาดทุนนะสิเราอะ นั่นถือไว้ก่อน ขอบคุณครับแม่แม่อ่ะสองใบนะอ่ะสองอันเอาไปของเขานี่ของแม่คนนี้
แม่มนสิบใบ
แม่หนูขอฟังทีละคนได้ไหม อ่าแม่ครบนะใครซื้อแล้วไม่ต้องซื้อเพิ่มนะแม่ เอาแค่นี้ขอบคุณครับ แค่พี่สองใบอ่าพี่เอาไป
แม่นามา
เอาทีละคนนะแม่นะ
แม่ลาสวัสดีค่ะ
ของเขาแม่ของเขา สองใบอ่า พอละพอละเดี๋ยวให้อีกคนนึงพอละอีกคนนึง ขอบคุณครับอ่ะไป
คืนเขาไปเลยลูกพอแล้วพอแล้ว
ต่อไปแม่จะเพิ่งเพิ่ง
พอแล้ว คืนคืนไปเลยลูก
นี่ของใครอ่ะ อันนี้ของใคร ของแม่ให้หนูใช่ไหมหรือว่าให้เขา
นอนเต็มตื่นยังเนี่ย
เขาซื้อไปสองใบเอาไปสองใบให้ฉันร้อยหนึ่ง
แหมใจดีเอามาขายให้ซะด้วยนะ
แม่เอาไปในศูนย์หนึ่งเอาไปเนี่ย อ่ะพอหมดเวลาขายหวย
เย้ หัวจะปวดนะคะ
หนักด้วยเดี๋ยวคอเคล็ด
ฮะ ให้ยาใบหนึ่ง ไหนหมวกแดงเพียบเลยหลายหมวกเลยเนี่ยที่มองเป็นแต่หมวกดำๆเนี่ยมัน มีแต่หัวคนเนี่ย อ่ะหยิบอีกเอาต่อหยิบให้น้องเขาสิอ่ะ ไอ้นี่ไอ้ต่อดวงดีอะไรนะ ใช่เดี๋ยวพี่ขอกลับสู่อาชีพหลักก่อนพี่จะเป็นนักร้องแล้ว อ่ะร้อยหนึ่งเอามาให้พี่ อ่ะหยิบหยิบไอ้ต่อไม่หยิบให้เขาไปเราไม่เกี่ยวบอกให้หยิบให้เขา
คนละเยอะคนละคน
อ่ะพอพอเอาไปให้เขาเองร้อยหนึ่งอ่าโอเค แม่เอาไหมเอาด้วยไหมครับ
พอแล้วพอแล้วคืนอันน่ะเอาแผงไปคืนเขา
แม่ไม่เอาแม่ให้หนูเฉยโอเคขอบพระคุณมากครับแม่ เก็บไว้นะร้อยหนึ่งโอเคโอเคโอเคครับ ขายหวยขายหวย